โอ้โห สวยจังเลยพี่สี ฝีมือจริงๆ
อุ๊ยอย่าลูบสิเดี๋ยวดำหมด
แหมสาเพิ่งล้างมือมานะคะ เฮ้ยไม่รู้จะต้องไปอบไปรมอะไรกันอีกพี่สีก็ออกจะเรียบร้อยทำอะไรได้ทุกอย่างแบบนี้
ไม่รู้สิ แต่ทั้งคุณป้าใหญ่แล้วก็คุณป้าที่เนี่ยบอกว่าต้องไปนี่
แหมว่าง่ายบรมเลยพี่สาวเรา แล้วเจ้าบ่าวของพี่สีอะหน้าตาเป็นยังไงเหรอ
พี่เองก็ยังไม่เคยเห็นเลยอะ
อะไรกันเราจะแต่งกันได้ยังไง ก็คุณป้าบอกให้แต่งก็ต้องแต่งใช่ไหมล่ะ แย่จังเลยพี่สี ทำไมพี่สีต้องไม่ยอมทำตัวเป็นหุ่นให้คุณป้าเขาปั้นได้ตามใจนะ มีคำสั่งให้เอาตัวไปอบรม นี่เขาอยากได้สะใภ้หรือว่าท่าไปปรนนิบัติกันแน่
สายังไม่เข้าใจนะ การแต่งงานของพี่เนี่ย มันเป็นเรื่องผูกพันมาตั้งแต่สมัยคุณป้าท่านยังสาว คุณป้าใหญ่อะ ท่านมั่นกับเชษฐาของเสด็จ แล้ว
ทำไมสาจะไม่รู้ทีนี้เจ้าชายในฝันของคุณป้าเกิดสิ้นคุณป้าใหญ่ก็เลยกลายเป็นม่ายขันหมาก ถึงจะไม่ได้คุณป้าไปเป็นพี่สะใภ้ก็ขอให้ได้หลานสาวไปเป็นหลานสะใภ้ พี่สีก็เลยต้องมารับเคราะห์
แต่พี่ไม่เห็นว่ามันเป็นการรับเคราะห์อะไรนะจ๊ะสา
งั้นก็แปลว่าพี่สีเต็มใจที่จะเป็นสะใภ้จ้าวนะสิ
แล้วมันเป็นความผิดด้วยเหรอจ๊ะ
แหมที่กับสาเรามาย้อนที่กับคุณป้าแล้วก็ให้สั่งทำอะไรไม่ว่าจะถูกหรือผิดเห็นทำตามงกงก แล้วคุณชายของพี่สีน่ะเขาชื่ออะไรเหรอ
คุณชายกิติราชนรินทร์
โอ้โห ชื่อยาวตั้งวาเนี่ยเอาไปตั้งได้อีกตั้ง 3-4 คนนะคะ <laughs> ขอโทษค่ะที่ล่วงเกินเจ้าชายในฝันของพี่สี
บ้าจังเลยยายสานี่
แต่หน้าตาเขาจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะคะ เป็นคุณชายนี่คงท่าทางเชิดเชิด ทำท่าสง่างาม เก๊ก ทำท่าว่าตัวเองถูกอย่างเดียว ถึงทำผิดก็ยอมรับไม่ได้
นี่ แล้วเธอไปรู้จักคุณชายแบบนั้นจากที่ไหนเฮ้ยสา
ก็รู้จักอยู่คนหนึ่งละค่ะแต่ชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ละ แต่คงไม่ยาวเท่าคุณชายของพี่สีหรอกนะ โอ๊ย
นี่สาร้องเสียงดังทำไมอ่ะ หญิงเปานิดเดียวเอง เดี๋ยวคุณป้าตื่นมาว่านะ
จ้างก็ไม่ครบ
แอบเก็บเอาไว้ บอกใครไม่ได้ทั้งนั้น ทั้งที่ฉัน รักเธอรักเธอกว่าใคร
อ้าวคุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ฉันตั้งหากที่ควรจะแปลกใจ
โห ผมไม่ใช่มี10 เศียร20 กรซะหน่อยนะ
แล้วคุณเข้ามาที่เนี่ยขออนุญาตใครหรือยัง
เอ้าก็คุณบอกเองว่าคนแถวนี้มีแต่คนใจดีนี่ครับผมก็เลยอยากจะมาผูกมิตรไง
คุณจะมาผูกมิตรทำไมฮะแถวนี้มีแต่ชาวบ้านชาวสวนไม่มีผู้รากมากดีขุนนางรางน้ำหรือว่าเจ้าราชนิกุลที่ไหนหรอกนะ
คุณพูดอย่างกับคุณไม่ชอบพวกเจ้าน่ะแหละ
ไม่ชอบ
ทำไมล่ะฮะบอกได้ป่ะ
เพราะว่าฉันเป็นลูกหลานเจ๊กชาวสวนละมั้ง งั้นก็ตามฉันมา
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหนครับ
ก็คุณบอกว่าคุณอยากผูกมิตรกับคนแถวนี้ไม่ใช่เหรอ
อือฮึ
ฉันก็จะพาคุณไปผูกมิตรกับคุณตาคุณยายฉันไง
โอ้ยโย แล้วผมจะถูกตีกระบาลปะเนี่ย
คงไม่หรอกคุณตาไม่ชอบใช้ไม้ตะพด
โอเคงั้นก็เลิกออกไป
แต่คุณตาชอบใช้ปืนลูกซอง ไปไม่ไป
ไปครับ
นี่ค่ะคุณตาคุณยาย
สวัสดีครับคุณตาสวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีพ่อคุณ
สวัสดีพ่อคุณ
เชิญนั่งเลย
ขอบคุณครับ โทษครับ เชิญนั่งครับ
ขอบคุณที่เชิญ
สวัสดีครับป้าพิน
สวัสดีค่ะ โชคดีมีชัยนะคะ
ครับผม
ไปไงมาไงกันเนี่ย
ผมเพิ่งเลิกงานนะครับก็เลยมาเดินเที่ยวคุณตาคุณยายสบายดีนะครับ
ก็สบายดีไม่เจ็บไม่ไข้แต่วันนี้คุณยายรู้สึกจะไม่ค่อยดีหน่อย
มันก็ปวดไอ้ตาม เข่าตามข้อนี่แหละพ่อคุณ
อ๋อเหรอครับเป็นโรคเดียวกับแม่ย้อยผมเลยนะครับ นี่ก็เพิ่งจะได้ยาดีมาเอาไว้วันหลังเดี๋ยวผมจะเจียดมาฝากคุณตาคุณยายบ้างดีกว่านะครับ
ขอบใจจ้ะที่อุตส่าห์มีน้ำใจ
ไม่เป็นไรครับผมเอ๊ะแล้วนี่คุณยายกำลังทำอะไรอยู่ล่ะครับ
ก็หั่นหมากจ้ะแล้วก็วางเรียงในกระด้งเอาไปตากแดดเพื่อให้แห้ง
อ๋อเหรอครับ ผมไม่เคยเห็นเลยนะครับเนี่ย เอ๊ะคุณตาครับนี่คุณตาอ่านหนังสือจีนกำลังภายในด้วยเหรอครับ
ไม่ใช่หรอก เรื่องไข่เพ็ก
อ๋อ เรื่องที่พูดถึงการสร้างโลกของจีนใช่ไหมครับ
ใช่ นี่เป็นใครกันเนี่ยรู้จักไหม
ก็ฉันก็ตามรู้จักเห็นคุยกันนี่ฟุ้งเลย
ไม่รู้
เออคุณคะ
ครับ
ขอโทษค่ะคุณเป็นใครอะคะ
อ้าว ก็คุณคนนี้ไงล่ะคะที่มาเอ้อระเหยในสวนเราเมื่อวันก่อนแล้วสาก็เล่าให้คุณตาคุณยายฟังไงคะ
อ๋อ
อ๋อ
อ้าว ผมก็นึกว่าทราบกันหมดแล้ว
ได้ข่าวว่าตอนนี้ไปทำงานที่ปั๊มน้ำมันแม่ซ้อนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่หรอกครับคุณตาคือผมทำงานที่บริษัทน้ำมันนะครับแล้วทางบริษัทก็ส่งผมไปตรวจปั๊มอีกทีหนึ่งครับ
อ๋อทีนี้ก็คงต้องมาบ่อยๆแล้วสิ
เดือนละ2 หนครับคุณยายแต่ต่อไปนี้ผมคิดว่าจะมาดูทุกอาทิตย์เลยแหละครับ ขอบคุณมากครับ โอ้โห อร่อยจังเลยครับ
น้ำมะตูมค่ะทานแล้วชื่นใจดี
เออ พ่อคุณ พ่อน่ะเป็นใคร มาจากที่ไหน ลูกเต้าเหล่าใครจ๊ะ
คุณพ่อผมเสียนานแล้วครับเหลือแต่คุณแม่กับพี่ชายครับแล้วก็แม่ย้อยเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้บอกเลยนะว่าชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไร นะ
ผมชื่อพลครับพอพานลอลิง
ดีจังชื่อสั้นดี
ดียังไงเหรอ
ก็ฉันเพิ่งไปรู้จักคนชื่อยาวเกินมนุษย์มานะสิ ชื่อคนคนเดียวนะตั้งชื่อชาวบ้านได้ตั้ง5-6 ชื่อ
ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อกิติราชนรินทร์
ขอโทษครับ
นี่คุณหัวเราะอะไรอ่ะ
อ๋อเปล่าคือ แต่ชื่อเขาก็ยาวจริงๆอะนะคงจะเป็นชื่อพวกเจ้านั่นแหละเพราะชื่อพวกเจ้าส่วนมากเนี่ยเป็นชื่อที่เจ้านายประทานมาให้พวกเขาคงไม่ได้อยากจะมีชื่อยาวๆแบบนั้นเอาไว้ให้เพื่อนๆล้อกันหรอกนะ
นี่คุณรู้ได้ยังไงว่าเป็นชื่อเจ้า
ผมรู้ก็แล้วกันนะอย่างคุณนะชื่อสาลินคงจะไม่ถูกเพื่อนๆล้อหรอกใช่ไหม
นี่ฉันไม่เคยบอกคุณนะว่าฉันชื่ออะไรอ่ะ
ผมก็หูตากว้างไกลบ้างสิครับ
ถ้าไม่ใช่ตาผลก็น่าซ้อนเจ้ากรมประชาสัมพันธ์แถวนี้ใช่ไหมล่ะ
ก็ไม่แน่นะผมอาจจะรู้มาจากที่อื่นก็ได้
ไหนขอดูหน้าชัดๆอีกทีสิ
เพคะ
หน้าตาหมดจดงดงาม กิริยามารยาทก็น่ารัก
เป็นพระกรุณาเพคะ
นี่แม่สร้อย เลี้ยงหลานสาวได้ดีจริงๆนะ
อุ้ยเหนื่อยสายตัวแทบขาดเพคะ กว่าจะได้ขนาดเนี้ย
สวยเหมือนแม่นี่เอง ผิวพรรณวรรณะจมูกปากเนี่ยมาทางแม่นะ แต่ว่า ตากับคิ้วอะไปทางสาวิต
เพคะ ยายศรีเนี่ยเหมือนคุณสาวิตมากเพคะ
เสียดายสาวิตไม่ได้อยู่จนเห็นลูกสาวโต นี่แม่อุ่นเรือน ฉันจะขอแม่ศรีเนี่ยมาอยู่กับฉันที่นี่ ไม่ต้องเป็นห่วงนะฉันจะดูแลให้ดีที่สุด
เป็นพระกรุณาเพคะ แต่วิสัยแม่ถึงยังไงก็เป็นห่วงลูกเพคะ
นั่นสินะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน แม่อุ่นเรือนอยากจะมาเยี่ยมลูกสาวบ่อยแค่ไหนก็ได้ฉันอนุญาต
เป็นพระกรุณาเพคะ
เข้ามาเลย เป็นไงลูกแม่สี ป้าน่ะจัดห้องให้หนูแล้วก็เป็นพิเศษเลยนะลูกนะ
สวยจังเลยค่ะคุณป้า หนูกราบขอบพระคุณคุณป้ามากนะคะ
เนี่ยเสด็จโปรดหล่อนมากนะจ๊ะแม่สี อ้าว อุ่นเรือนนั่งสิยืนเพ้ออยู่ทำไมล่ะ
แหมคุณสีนี่งามซึ้งตาจังเลยนะคะ เห็นแล้วเย็นตาเย็นใจจังเลยค่ะคุณแม่บ้าน
อุ้ยนี่หลานฉันอะเชื่อไม่ทิ้งแถวยันหล่อน
ดูไปแล้วน่ะเหมือนฉันตอนสาวๆเลยนะเธอ
อุ้ย ไม่เหมือนหรอกค่ะคุณแม่บ้าน
หมายความว่ายังไงยะ
ก็รูปคุณแม่บ้านสมัยสาวๆอะค่ะเปรี้ยวเปิร์สกาจะตายไปค่ะ เปรี้ยวเหมือนคุณหญิงก้อยนะคะไม่เหมือนคุณสีหรอกค่ะ
นี่เงียบเลยนะไม่ต้องพูดมาก
อ่ะ ข้าวของอ่ะเอาไปจัดเข้าตู้เข้าตังให้เรียบร้อย
หนูจัดเองก็ได้ค่ะคุณป้า เกรงใจคุณพี่วิมาลา
อุ้ยดิฉันชื่อมาลาค่ะ
อ้าวแล้วทำไม
ก็มีแต่คุณสร้อยกับคุณแม่บ้านเท่านั้นแหละค่ะที่ชอบเรียกดิฉันแบบนี้อะค่ะ
ไม่ดีเลยยะหล่อนฉันตั้งชื่อให้เป็นนางในวรรณคดีฉันนะยะแล้วจะได้เป็นเมียชลวันยังไงล่ะ
ก็ปากหล่อนน่ะมันยาวเหมือนตะเข้ชื่ออย่างนี้ละเหมาะแล้วล่ะ
แม่คะ แล้วต่อไปอ่ะ ใครจะอยู่ดูแลแม่ล่ะคะ
แม่ไม่ได้เจ็บได้ไข้อะไรสักหน่อยหนึ่ง หนูอยู่ที่นี่ ก็ขอให้อยู่ดีมีสุขนะลูก
แต่ยังไงที่นี่ก็ไม่ใช่บ้านเรา หนูกลัวจังค่ะ
คนดี ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้หรอกลูก และยิ่งเสด็จท่านทรงเมตตาลูกอย่างเงี้ย ลูกอย่ากลัวเลยนะจ๊ะ
โถ แม่ลูกไม่เคยจากกัน แม่อุ่นเรือน ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะฉันจะดูแลให้เอง
นั่นน่ะสิ ลูกอ่ะได้ดิบได้ดีมีสุข จะมาพิรีพิไรลำพันอะไรไม่ทราบ
เงียบไปเลยนะ แม่สร้อย
โอ้โห
คุณป้าสวยจังเลยนะคะ เสด็จพระองค์ชายก็งามเหลือเกินค่ะ
ใช่จ้ะ ทรงงามมากอย่างแกรี่คูเปอร์น่ะ แต่ไม่น่าพระชนสั้นเลย
นี่ค่ะ
ไม่ต้อง ขอบใจย่ะ
เอ๊ะ ผู้หญิงคนที่ถ่ายรูปกับคุณป้าที่ ตัวอ้วนๆกลมๆรุ่นๆกันนี่ใครเหรอคะ
ไหนไหนให้ป้าดูสิ
ค่ะ คนนี้ค่ะ
อ๋อนี่หนูไม่รู้จักหรอกเหรอ
หนูรู้จักด้วยเหรอคะ
รู้จักสิไม่รู้จักได้ยังไงล่ะก็ป้าสร้อยไงเนี่ยตอนสาวรุ่นๆนะเนี่ย
อุ้ยตาย หน้าเคร่งเครียด ผิวคล้ำตั้งแต่สาวๆเลยเหรอคะเนี่ย
ไม่เหมือนคุณแม่บ้านนะคะ คุณแม่บ้านเนี่ยขาวสวยงามระหงอย่างกับทวิกกี้นะคะ แล้วดูรูปนี้สิคะ เหมือนกับคุณหญิงใกล้เลยค่ะ
ไม่เหมือนย่ะ เรียกพูดปลานไงหรอกไม่เหมือนหรอก
คุณป้าคะ คุณหญิงก้อยนี่ใครเหรอคะ
อ๋อ ก็ ญาติห่างๆของเสด็จนะลูก
อยากเห็นตัวไหมล่ะคะ
เธอมา flirt ที่ตำหนักเล็กอยู่บ่อยๆค่ะ
นี่เธอสองคนเนี่ยออกไปได้แล้วปะใกล้เวลาเสด็จลงแล้วไป
เจ้าค่ะ
พูดมาก
คุณแม่บ้านเจ้าค่ะ มองจากตรงนี้เนี่ยตรงกับห้องคุณชายรองพอดีเลยนะเจ้าค่ะ
ก็ใช่สิยะก็ฉันกะเอ้ยไม่ใช่บังเอิญหรอกแหมพูดมากจริงไปไปไปลงไปตามมาได้แล้วไป แล้ว
คนขับรถที่เคยไปส่งพระสร้อย